ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะ สวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะครับ มาลุยกันต่อกันนะฮะกับรุ่นหนุมานแผงฤทธิ์นะครับ หรือสามเกจิสามพุทธาคมนะครับนะนี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมพี่นะครับเรามาลุยกันต่อพี่ชายนะรุ่นละสามร้อยห้าสิบนะครับของเราเป็นลังนำเลิกนะครับลังนำเลิกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามานำเสนอรายการสัมมนาคุณยกลังกันก่อนนะครับวันนี้มีสัมมนาคุณยกลังสี่รายการนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้พี่ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะฮะ รายการแรกนะครับนะ รายการแรกจะเป็นเนื้อลายเสือนี่ฮะมีใบรายการแจ้งอยู่นะพี่นะนี่ นี่ฮะ นี่สัมมนาคุณนะครับเนี่ยฮะของเรานะเป็นรายการลังนำเลิกนะครับ วี ไอ พี นะครับนะทุนมาอยู่ที่สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบเก้าแล้วพี่ชายนะครับและค่าจะส่งอีกนะนะครับพี่ๆรู้อยู่ค่าจะส่งประมาณสี่สิบ หกสิบ บาทอยู่แล้วนะครับนะ นี่ฮะ แต่องค์ไหนผมเปิดสามร้อยนี่คือที่เท่าทุนเลยพี่นะเท่าทุนแล้วก็มาถั่วๆเอานะครับนะอ่านะองค์ไหนสามร้อยนะครับผมเปิดให้คู่ละห้าร้อยอยู่แล้วพี่ชายนะครับลดให้พิเศษอยู่แล้วพี่ๆเนาะเอามาถั่วๆกันนะครับ รายการนี้ฮะเป็นรายการสัมมนาคุณนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดรุ่นนะฮะเรามีเปิดรุ่นกันต่ออีกยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการสัมมนาคุณรายการแรกก่อนพี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อก้นโคกโซนน้ำเงินนะครับ แผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์แปดดอกป้ายรวยรวยทองฮะ นี่ครับรายการสัมมนาคุณนะพี่นะ นี่ฮะ รายการสัมมนาคุณนะครับ ผมขอเปิดเป็นยกชุดแล้วกันนะครับนะองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อมาองค์ที่สองครับขอเปิดยกชุดนะพี่ชายนะครับ นะฮะได้ได้ไม่แยกกันนะพี่เนาะเพราะเขาจะทำมาเป็นสีกันนะครับนี่ อันนี้สีนี้นะครับ สวยงามนะฮะสวยงาม นะเลขคนเบอร์อย่าแยกกันเลยพี่ชายนะครับนะรายการสัมมนาคุณนะเปรียบเสมือนเหมือนชุดกรรมการชุดของขวัญนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ด้วยกันนะมูลค่าจะแพงแน่นอนพี่นะในอนาคตนะถ้าตามหาพี่นะใครมีครบชุดเนี่ยผมว่า นะที่เด็ดเลยนะครับใครมีครบชุดนะ นี่ฮะ ครบสีพี่จานต้องเก็บครบสีนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดำมวลสาร เห็นไหม เลขคนเบอร์สิบสี่พี่องค์นี้นี่ฮะ ถ้าถ้าเก็บต้องเก็บครบชุดพี่ชายนะฮะถ้าเก็บต้องเก็บครบชุด นะครับต่อมาครับรายการที่ สี่นะครับเมื่อกี้ที่สามนะครับ นี่ฮะ ชุดนี้จะเป็นสีขาวพุทธคุณนะครับขาวสมเด็จเลขคุณเบอร์องค์นี้หมายเลขสามสิบสาม นี่ฮะสวยงามถูกใจพี่ๆแน่นอน นี่ฮะ นะครับ นี่นะ ก็จะมีสี่รายการพี่ชายนะครับสี่รายการนะครับ นี่ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับ นะฮะแต่ต้องขอเปิดเป็นยกชุดพี่ชายนะครับขอเปิดเป็นยกชุดนะครับชุดนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่ นะครับ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับผมให้ยกชุดเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่คือราคาพิเศษนะพี่ตกองค์ละสามร้อยเองหาที่ไหนได้พี่รายการสัมมนาคุณชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะขอคนพร้อมปิดได้เลยพี่ชายนะครับรายการสัมมนาคุณเทียบเท่ากับรายการกรรมการอะไรประมาณนี้เลยพี่นะครับที่เมื่อก่อนเขาตามหาเนื้อกรรมการชุดกรรมการประมาณนี้นี่คือเนื้อแบบนี้เลยพี่ชายนะครับนะเอาไปฮะน้องแยกไว้ให้นะครับ ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับปิดให้เลยพี่ชายนะครับนะพิเศษให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายนะรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่ง มาเปิดกันต่อครับนะยี่สิบรุ่นยี่สิบรายการครับสำหรับรายการแรกมาลุยกันเลยนะครับ รายการแรกครับรายการที่หนึ่งเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลผงน้ำมันนะฮะโบราณอกทองจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองสามดอกครับนี่ เลขโค้ดเบอร์องค์นี้ฮะหมายเลขสี่สิบสามนะฮะตอกนำฤกษ์พิเศษฮะ นี่ฮะดูความสวยนะพี่นะ ดูความสวยของรุ่นนี้ครับมวลสาร ชัดเจนฮะมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับพี่จ๋านะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะแบ่งปันให้สามร้อยบาทพร้อมจัดส่งครับรายการที่หนึ่งครับรายการที่สองครับพี่ชายนะครับรายการที่สอง รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้ โอ้โหทีเด็ดอีกแล้วฮะรายการนี้เป็นเนื้อพญาพาลีนะครับนะปราบไพลีหน้ากากทองแดงเต็มแผ่นฝังตะกรุดเงินหกดอกฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะคู่ฝังเหล็กไหลสุวรรณราชานี่ฮะนี่คือจีวรสามพุทธาคมก็คือพระอาจารย์ สุริยันนะฮะแล้วก็พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะฮะหลวงปู่มหาศิลาพี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะโอ้โห โอ้โหพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ฮะ โอ้โหรายการนี้จัดเต็มพี่ จัดเต็มพี่นะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ รายการนี้นะครับเหมือนมีรอยหน่อยหนึ่งนะ เหมือนมีรอยนิดนึงอุ้ยเสียดายนะครับ มีรอยนิดหนึ่งนะครับมีรอยนิดหนึ่ง นะองค์นี้ผมขอแบ่งปันนะครับขอที่ สามร้อยห้าสิบขอคนที่รับได้นะพี่นะ ขอคนที่รับได้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้นะครับนะโอ้โหตะกรุดหกดอกนะผมว่าองค์นี้น่าจะมีหกเจ็ดร้อยครับถ้าไม่นั่นหน่อยนะผมว่ามีหกเจ็ดร้อยองค์นี้นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สาม โอ้โห รายการที่สามรายการนี้เป็น masterpiece นะฮะมหานุมานแผงฤทธิ์องค์น้ำเงินมวลสารป้ายรวยทองหมุดณฝังจีวรสามพุทธคมสายสิญจน์ตะกรุดทองหกดอกกำไลทองคู่ตะกรุดทองคำอีกสองดอกครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสามสิบสองครับ เลข code number หมายเลขสามสิบสองพี่รายการนี้ฮะ ตะกรุดทองคำสองดอกพี่รายการนี้ผมขอที่แปดร้อยฮะ รายการที่ผมขอที่แปดร้อยบาทพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับโอ้โห รายการที่สี่พี่รายการนี้มนต์พระกลานสยบไพลีหน้ากากสามกษัตริย์ฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดณตะกรุดอีกหกดอกครับรายการนี้ได้ code number หมายเลขสี่พี่ชาย นี่ฮะ พี่ดูความสวยฮะสามกษัตริย์ด้วยเนี่ยฮะฝังหมุดด้วย เลข code number สิบสี่พี่ชายโอ้โหรายการนี้นะ limited แบบนี้นะครับผมขอองค์นี้ที่ นะผมขอองค์นี้ที่ หกร้อยนะได้ไหมผมขอหกร้อยแล้วกันพี่กลางๆนะ นะฮะรายการนี้มีนะเกือบพันนะพี่นะ นี่ฮะ ลังนำเลิกนะพี่ชายนะฮะลังของเราลังนำเลิกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาลุ้นกันพร้อมๆกันพี่สวยทุกรายการโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะ เนี่ยเนื้อจินดามณีมงคลร้อยแปดอกเพชรนะฮะหมุดณสายสิญจน์ตะกรุดทองสองดอกป้ายรวยทองแดงฮะ เลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้เอาแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายดีครับ องค์ไหนสามร้อยพี่สามารถจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะครับนะจัดโปรโมชั่นองค์สามร้อยให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกนะครับมาลุยกันต่อ รายการที่หกแง้มออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อมนนิน นินลาดนะฮะ แผงสอนองค์ขาวฝังตะกรุดหกดอกฝังจีวรสามเกจิเนี่ยสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดณอกเพชรนะฝังทองแดง เลข code number สองหลักครับหมายเลขสิบห้าพี่โอ้โหรายการนี้ก็สวยจังนะ รายการนี้รายการที่หกสวยจังเลยพี่นะฮะ ตะกรุดนะเงินด้วยหกดอกนะฮะ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับต่อมาครับนะรายการที่เจ็ดครับพี่ ต่อมารายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อ ว่านมงคลร้อยแปดผงน้ำมันสายสิญจน์เนี่ยอีกหนึ่งรายการหนึ่งเนื้อรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อที่ปั๊มและดูละเอียดคมที่สุด พี่ดูริ้วจีวรฮะพี่ดูริ้วจีวรดูสายสิญจน์ดูจีวรสามพุทธาคม นะฮะเลข นะเลข code number หมายเลขสิบสองฮะ รายการนี้แบ่งปันนะฮะที่สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดนะครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับนะรุ่นนี้สวยทุกองค์จริงครับพี่นะสวยทุกองค์เลยครับนะ เดี๋ยววันนี้จะน่าจะมีเหรียญมานะครับต่อจากรุ่นนี้น่าจะเป็นเหรียญ โหย รายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารวัดท่าสะแบงนะครับฝังบุญนะจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองหนึ่งดอกเรืองแสงครับ รายการนี้ตอกนำเรื่องพิเศษเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเอ็ดนะฮะ รายการที่ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการเรืองแสงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปคือรายการที่เก้าฮะ รายการที่เก้าเปิดขึ้นมานะครับนะฮะรายการที่เก้าเปิดมาขึ้นมาเป็นเนื้อจินดามณีมนนะครับมงคลร้อยแปดหมุดนะตะกรุดสามดอกนะครับป้ายรวยทองแดงครับป้ายรวยทองแดงนะครับ นี่ฮะ ป้ายรวยทองแดง เลข code number หมายเลขสี่สิบหกนะครับ รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสี่สิบหกนะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับเอาไปที่สามร้อยบาทครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับ โอ้โหรายการที่สิบเปิดขึ้นมารายการนี้หน้าเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าสะแบงอกนะฮะอกทองหมุดนะจีวรสายสิญจน์ตะกรุดสามกระดอกนะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบแปดครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่กะ ที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อขาวสมเด็จท่าสะแบงฮะ รายการนะฮะรายการนี้จะเป็นฝัง พลอยแดงนี่ฝังพลอยแดงตรงนี้นะ เลข code number หมายเลขสิบห้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อพญาพาลีแผงสอนหลังดำฝังตะกรุดทองแดงหกดอกนะฮะฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนักคู่ปิดทองข้าวหลามตัดครับ เลข code number หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวพี่องค์นี้ขอที่สี่ร้อยฮะ องค์นี้เลขแปดเลขรวยขอที่สี่ร้อยครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะฮะ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมารายการนี้มนพยาพา มนมนพยานินทราชนะฮะแผงฤทธิ์องค์ดำฝังตะกรุดหกดอกฝังจีวรสามพุทธาคมครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับฝังพลอยแดงนี่ฝังเพชรตรงอกด้วยฮะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยครับพี่ชายสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผา มวลสารจากท่าสะแบงอุดมวลสารทองหนึ่งดอกครับ เลข code number หมายเลขสิบหกครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นหนุมานเทพราชันหน้ากากทองคำแท้มาแล้วครับ รายการหน้ากากทองคำแท้มาเลยครับรายการนี้ฝังตะกรุดหกดอกฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดณครู่รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่เลข code number หมายเลขสามสิบสี่ครับรายการเซอร์ไพรส์รายการนี้เป็นหน้ากากทองคำแท้นะฮะเก้าสิบหกจุดห้าเลยเท่ากับทองรูปพรรณเลยนะครับโอ้โหนะสวยๆรายการนี้นะแค่หน้ากากก็เป็นพันแล้วนะพี่นะอันอัพแน่นอนนะฮะรายการนี้ผมขอที่ สองพันสี่ร้อย บาท ขอที่ สองพันสี่ร้อย บาทครับพี่ชายรายการที่สิบห้านะครับนะแค่หน้ากากทองคำก็ไปแล้วพี่หลายกรัมแล้วครับ นะครับนะหลายพันแล้วพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกนะ โอ้โห รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมารายการนี้เป็น masterpiece นะฮะหนุมานแผงฤทธิ์องค์มวลสารขาวเกสรป้ายรวยหมุดนะจีวรสามพุทธาคมตะกรุดอีกหกดอกกำไลทองคู่ตะกรุดทองคำอีกสองดอกฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลขสี่สิบแปดครับอะไรฮะ เนี่ยฮะกำไลทองคำพี่รายการนี้แบ่งปันที่แปดร้อยบาท ขอที่แปดร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบหกฮะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเป็น masterpiece นะ แผงฤทธิ์องค์เหลืองนะฮะว่านมหาเสน่ห์ป้ายรวยทองหมุดนะฝังจีวรสามพุทธาคมเนี่ยฮะตะกรุดทองอีกเก้าดอกกำไลทองคู่ตะกรุดทองคำอีกสองดอกฮะทองคำแท้อีกสองดอก เลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เอาไปแปดร้อยเช่นกันพี่แปดร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดฮะ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาครับโอ้โหรายการที่เป็น masterpiece พยบไพลีองค์ดำคลัมพีใบลานฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะลุ้นป้ายรวยทองห้าองค์ตะกรุดทองเก้าดอกกำไลทองคู่นะฮะโอ้โห กำไลทองคู่โอ้โหเลข code number ฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งฮะ ใช่ไหมพี่หมายเลขหนึ่งแม่ทัพครับ มาเลยฮะกำไลทองคำคู่หรือเปล่าพี่แป๊บนึงนะผมลืมแล้ว กำไลทองคำคู่ฮะรายการนี้ครับเลขหนึ่งด้วยเลขหนึ่งผมขอเก้าร้อยนะครับเลขหนึ่งผมขอเก้าร้อยบาทครับเลขแม่ทัพพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเก้าฮะ รายการรองสุดท้ายพี่ชายรายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อเทามวลสารมงคลร้อยแปดมูลนะอกพลอยแดงจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองคู่ป้ายรวยทองฝังตะกรุดทองหนึ่งดอก เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบแปดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยพี่ชายนะครับรายการนี้เฮ้ยรายการนี้พลอยหาย รายการนี้พลอยหายนะครับโอ้ พลอยหายต้องขาดทุนเยอะพี่นะครับเอารายการนี้ใครรับได้ไปผมให้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบใครรับได้จัดไปพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายครับมาเปิดไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห รายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่รายการนี้เป็นเนื้อ รวมพุทธคมมงคลร้อยแปดนะฮะตะกรุดสามดอกป้ายรวยทองนี่ฮะ ฝังตะกรุดทองอีกสามดอกด้านหลังพี่เลขค้นเบอร์สี่สิบแปดหรือสี่สิบสี่นี่ฮะรายการที่สามร้อยพี่ชายนะครับเหมือนก้นคกเลยแต่รายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธาคมนะฮะเนื้อรวมพุทธาคมร้อยแปดนะครับนะสวยๆนะครับคล้ายๆรวมมวลสารนะพี่เนาะนะครับ นะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สิบ ยี่สิบรายการนะครับนะเช้านี้นะฮะลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจ รายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ